สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ กัปตันทีมชาติไทย U สิบเจ็ด นะครับ เปิดใจเล่าถึงวินาทีโดนทีมชาติญี่ปุ่นเจออะไร ทัพช้างศึกทีมชาติไทย U สิบเจ็ด นะครับ ภายใต้การทัพของเซอร์เดชเจเดตมิลาบ ลงอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายพบกับทีมชาติญี่ปุ่น โดยเกมนี้นะครับ ทางญี่ปุ่นมีข้อตกลงว่าจะไม่มีการเปิดเผยผลการแข่งขัน ล่าสุดนะครับดนุพลบุปผา กัปตันทีมชาติไทย U สิบเจ็ด เปิดใจเล่าวินาทีดวลทีมชาติญี่ปุ่นได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆ ระดับท็อปเอเชียของจริง ในเรื่องของสปีดบอล เห็นเลยว่าไทยต้องปรับปรุงอะไร มีหลายจุดต้องปรับปรุง ญี่ปุ่นทำเรื่องของการคิดล่วงหน้าไว้ได้ดีมากๆ เกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก็ได้ประสบการณ์เรื่องสปีดบอล เพราะญี่ปุ่นเป็นทีมระดับท็อปของเอเชีย เป็นเกมที่ดีในเรื่องสปีดบอลและเรียนรู้อะไรมากมายจากเขา พอได้เล่นกับเขาก็เห็นได้ว่าเรามีหลายจุดต้องปรับปรุง การคิดไว้ล่วงหน้า หน้าที่เขาทำไม่ดีสำหรับการเจอกับอุซเบกิสถาน เขาก็เป็นทีมที่ดี เราก้าวข้ามความกลัวให้ได้ กล้าเล่นมั่นใจในตัวเองและทีม เป้าหมายของเรายังเหมือนเดิม คือการไปบอลโลกให้ได้ ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ด้วยนะครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่และจะไปบอลโลกด้วยกันดนุพลกล่าว ทางนี้นะครับ ทัพช้างศึกทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ภายใต้การทัพของเสด็จเจริญบิลาบ เตรียมลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายน สำหรับทีมชาติไทย U สิบเจ็ด นะครับ อยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบีย เจ้าภาพอุซเบกิสถานและจีน โดยจะคัดเอาทั้งหมด แปด ทีมจาก สิบหก ทีม ไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด ที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนต่อไป นี่แหละครับ ไม่แปลกใจที่ญี่ปุ่นเป็นอันดับหนึ่งของทวีปเอเชีย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ทีมชาติไทยต้องมีชมช็อตจูดเบลยิงประตูพาทีมคว้าชัย จูดซุนซับเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทำประตูแรกให้กับต้นสังกัดแอตเลติโกซาลูเกโยในศึกลาลิก้าสามสเปนได้สำเร็จช่วยทีมนะครับเปิดบ้านเอาชนะอันเตเควราสี่ประตูต่อสองโดยจูดเบลนะครับลงสนามในนามตัวสำรองลงสนามมาไม่เพียงกี่นาทีเท่านั้นก็ทำประตูได้ทันทีจังหวะดังกล่าวนะครับสองในรับคู่แข่งหน้าปากประตูเอาไม่อยู่จูดเบลยิงไปติดบล็อกก่อนจะซ้ำเข้าตรงตาข่ายไปซึ่งนั่นนะครับเป็นประตูแรกที่จูดเบลทำกับต้นสังกัดใหม่อย่างลีกสเปนเป็นประตูชัยให้กับทีมแฟนบอลต้องจับตาให้ดีนะครับมาสดาอิชิเฮชโคทีมชาติไทยจะตัดสินใจเรียกตัวจูดเบลมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกหรือไม่สำหรับเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกที่จะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้จูดซุนซับเบลนะครับแก้ปัญหาการจบสกอร์ของทีมชาติไทยที่กำลังเจอปัญหาในตอนนี้ได้อย่างแน่นอน ญี่ปุ่นเป็นสีชมพูแล้ว สุภโชคโพสต์โมเมนต์สุดหวานกับแฟนสาวแสนสวยทำเอาแฟนบอลต้องอิจฉาคนมีความรักจริงๆญี่ปุ่นเป็นสีชมพูแล้ว สุภโชคสารชาตินะครับแนวรุกทีมชาติไทยของญี่ปุ่นคอนซาเดซัปโปโรโพสต์ภาพอวดโมเมนต์สุดหวานกับแฟนสาวแสนสวยอย่างฟิล์มชนาการถ้ามาเป็นแฟนนะครับต่างโผล่คอมเมนต์อิจฉาคนมีความรักจริงๆเลยสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของสุภโชคสารชาตินะครับมีคิวช่วยต้นสังกัดญี่ปุ่นคอนซาเดซัปโปโรเปิดบ้านรับการมาเยือนของโทคุชิมะวอติชในวันที่ ห้า เมษายนเวลา สิบสองนาฬิกา เผยสุพรรณบุรี เอฟ ซี ยังคงสู้ต่อไม่ยุบทีมแน่นอนในฤดูกาลหน้ามีรายงานเผยว่านะครับผู้บริหารสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ยังยืนยันแม้ทีมจะอยู่ในลีกไหนในซีซั่นหน้าก็ยังจะส่งทีมแข่งขันต่อไปอย่างแน่นอนเพื่อแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีได้มีทีมเชียร์ต่อไปแต่อาจจะลดขนาดทีมลงหันมาปั้นนักเตะเยาวชนมากขึ้นสถานการณ์ในศึกที่สองล่าสุดนะครับของทัพช้างศึกยุทธหัตถีแข่ง ยี่สิบแปด นัดมี ยี่สิบสอง คะแนนรั้งอันดับที่ สิบเจ็ด ของโซนตกชั้นโดยตามหลังชนะฮอบิลทีมอันดับ สิบห้า พื้นที่ปลอดภัยอยู่แค่ หก คะแนนกับอีก สี่ เกมที่เหลือของซีซั่นนี้โดยทางผู้บริหารสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับยืนยันว่าจะไม่ยุบทีมสโมสรตามที่ข่าวลืออย่างแน่นอนแม้จะมีต้องตกชั้นลงสู่ทีสามก็ตามพร้อมรับว่าทีมมีปัญหาเรื่องการเงินทำทีมจริงด้วยสภาพเศรษฐกิจในยุคนี้สปอนเซอร์ก็หดหายแต่ก็พยายามประคับประคองทีมให้อยู่ถึงฤดูกาลนี้ไปให้ได้แม้จะยากลำบากก็ตามส่วนฤดูกาลหน้านะครับทีมจะลุยต่อแน่นอนแต่จะลดขนาดทีมลงเปลี่ยนนโยบายหันมาปั้นเด็กเยาวชนมากขึ้นเพื่อให้เด็กนะครับได้มีโอกาสลงสนามลีกอาชีพจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของสโมสรต่อไป แบโผ ยี่สิบสาม รายชื่อทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เตรียมลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายประกาศรายชื่อช้างศึก ยู สิบเจ็ด นะครับภายใต้การคุมทัพของเจเด็ดมีลาภเตรียมสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับประกาศ ยี่สิบสาม รายชื่อนักฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชุดเตรียมศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายนโดยก่อนหน้านี้นะครับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด มีการเก็บตัวมาอย่างต่อเนื่องภายใต้การดูแลของอนุรุตนาคาสายผู้จัดการทีมและเจเดชมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอนขณะที่ทีมชาติไทยนะครับอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพอุซเบกิสถานและจีนเรามาดูรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด กันดีกว่านะครับมีดังนี้ผู้รักษาประตูสุภกรพูลผลภูมิรพีสิริบุญญากุลณัฐกรอัศวพิโชติกองหลังสุภมิตรผสมภูรินัทพูลกำลังคณพจน์อินทสิงห์วัฒนยูในรัศมีภูริพันธ์โพทองธัญวิสิทธิ์ตามันกองกลางดนุพลบุภาสรกิจแก้วศรีพานุพงษ์มันอ่อนพานุพงษ์พบสะใหญ่ชัยวัฒน์เงินมา ทัศดาพรพึ่งสกุล กองหน้า ปรเมศละอองดี จอมพลหอมบุญมา ณัฐกิจโพสี ศิวกรพลสวรรค์ ชินพงษ์บุญมาก ภูทเนศสมจิต ธีรเทพ รัฐาพล และซิลวาเม็กเซสไทเลอร์ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ที่ซาอุดิอาระเบีย ระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายนมีดังนี้ matchday ที่ หนึ่ง อุซเบกิสถานพบไทย ในวันที่ สาม เมษายน เวลา สี่ทุ่มตรง ตามเวลาประเทศไทย ณ โอคาสเตเดียม ถ่ายทอดสดผ่านทาง T-Sports และ Facebook YouTube ช้างศึก matchday ที่ สอง ไทยพบซาอุดิอาระเบีย คือวันที่ เจ็ด เมษายน เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย ณ สนามคิงฟ้าสปอร์ตซิตี้สเตเดียม ถ่ายทอดสด T-Sports และ Facebook YouTube ช้างศึก matchday ที่ สาม ไทยพบจีน คือวันที่ สิบ เมษายน เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย ณ โอซากสเตเดียม ถ่ายทอดสดผ่านทาง T-Sports และ Facebook YouTube ช้างศึก การแข่งขันฟุตบอลรายการนี้นะครับ จะคัดเอา แปด ชาติ เป็นตัวแทนทวีปเอเชีย ไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลกที่กาตาร์ระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนต่อไป แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ